ถือคันไว้ก่อนดีกว่าโอ้โหลาก ได้แล้วครับหลุด โอ้โห ดูมันกิน สุดๆ เดี๋ยวนะผม หรือว่าทอยผิด อือหือ อือหือ กูยังไม่ทันขาดคำเลย วัด เฮ้ยตัวนี้มีไซส์หน่อยดีมาก ดีมากดีมาก ตัวนี้ได้เรื่องอุปนินมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับสู่ Brother Boom Fishing Channel วันนี้จะออกมาตกปลากันที่คลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนะครับ จุดที่ผมลงจุดนี้จะติดอยู่กับตรงมอเตอร์เวย์นะครับ พอดีว่าจะลงไปเล่นข้างในนะครับแต่ลองขับรถไปดูแล้วมันเต็มไปหมดเลย มาแต่เช้าแล้วนะครับมาถึงนี่ประมาณสักหกโมงกว่าเจ็ดโมงครับแต่ว่าแน่นลงไม่ได้ <laughs> ก็เลยมาเล่นตรงนี้แทนนะฮะ พอดีวันนี้พกร่มมาด้วยก็เลยลอดตัวไปนะครับไม่งั้นก็ที่คลองนี้อาจจะไม่ได้ตก โอเคครับวันนี้ก็จะตกเป็นแบบสปิ๋วไม้ตายหนึ่งตะขอครับเหมือนเดิม ตกคลองธรรมชาติอย่างนี้ก็เล่นสปิ๋วดีกว่านะฮะ แต่ระดับน้ำนะครับลงเหมือนทุกที่นะครับคลองทุกคลองนี้น้ำลงนะครับ แล้วก็น้ำตื้นด้วยนะครับ ระยะที่ผมตกก็ประมาณสักห้าหกเมตรเนี่ยน้ำลึกแค่ประมาณสักห้าสิบหกสิบเซนเองนะครับ ตั้งทุ่นไว้แค่นี้เอง <laughs> วันนี้ก็จะตกเป็นแบบ ไม้ตายเบานะ หนึ่งตะขอเหมือนเดิมนะครับตะขอก็เป็นจีนุเบอร์หนึ่ง สายก็จะเป็นแปดปอนด์นะครับวันนี้เล่นสายเล็กหน่อยหนึ่งเล่นสายแปดปอนด์นะ ลอกเบอร์พันนะครับ พันแปดฟุต โอเค มา มีเรื่องนะครับพอดี มีน้าใจดีนะครับ ใช้เหยื่อมาลองตกปลาดูนะฮะ เหยื่อยี่ห้อ BENZ Fishing นะครับ อ่าเห็นนะเขาบอกว่าให้ผสมอัตราส่วนระหว่าง ตัวหัวเชื้อนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ลำบ่มหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนผมว่าจะลองผสมขนมปังปั่นไปดูด้วยนะครับลองดูก่อนอีกหนึ่งส่วนนะครับก็จะเป็นขนมปังปั่นหนึ่ง หัวเชื้อหนึ่งลำบ่มหนึ่งนะครับ มาลองสูตรนี้เล่นอย่างนี้ดูก่อน ดูซิว่ามันจะโอเคไหม ถ้าโอเคใครสนใจนะครับก็ เดี๋ยว ผมลงไว้ในคลิปนะครับ ว่าติดต่อใครอะไรยังไง โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ สักเจ็ดโมงแปดโมงนะครับ เสียเวลาเตรียมอุปกรณ์นานหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> เคลียร์หมายเคลียร์พื้นที่นะครับ พอดีผักตบชวามันเยอะไปหมดเลย ก็ หวังว่าวันนี้จะหมานนะ คิดว่านะครับก็เลือกจุด เลือกจุดที่คิดว่าปลาน่าจะเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นกอผักบุ้งรอบๆเป็นผักตบชวาผักบุ้งนะครับ คิดว่าปลามันน่าจะหลบอยู่ตรงนี้แหละ มาลองลุ้นดูครับ วันนี้จะหมานไหม มาครับมาดูไม้แรกกัน ก็จะหุ้มเหยื่อเป็นแบบจับจีบปิดตูดนะครับ เกี่ยวชิ้นขนมปัง หมายนี้น่าจะเป็นปลาเล็กแหละ ดูทรงแล้ว <laughs> มาครับ พอถึงปะวะ โอเค ได้อยู่ ต้องทอยสุดเอื้อมเลยนะฮะ เล่นใกล้ๆไม่ได้ครับ น้ำตื้น ตื้นแบบจริงจังเลยแหละ เหมือนกันทุกที่นะครับ สภาพคลองธรรมชาติตอนนี้ก็คือน้ำลง คุณอย่าเพิ่งกินนะ <laughs> กลัวปลาใจปลาเล็กเหลือเกินนะฮะ มาครับ ไม้แรกลงน้ำแล้ว นั่น <laughs> เฮ้ย จริงด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อน เออ เหยื่อเขาดีจริงๆฮะ หมายแรกก็โดนอีกแล้ว โอเค มา มาดูไม้ต่อไปกันครับ ไม่เอานะปลาเล็กอะ เล็กเกินก็ไม่ ไม่ดีนะ นั่น โอ้โห ลงไปซัดอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน ทุ่นขยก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 เลยนะผม โอ้โห หายหมดดอก <laughs> เดี๋ยว เอ้ย อะไรแล้วไงกู เห็นลูกปลาขึ้นตรงที่เหยื่อลงนะครับ จะโดนไซส์ใหญ่สักทีมันก็ไม่ได้หรือไงเนี่ย ไม่ชอบเลย มา ดูไม้ที่สามกัน จะรอดไหมวะ หัวใจเหลือเกิน นี่ครับโอ้โหลงไปซัดเลย แป๊บเดียว ถือคันไว้ก่อนดีกว่าโอ้โหลาก ได้แล้วครับหลุด มา ลดตาเบ็ดลงแล้วครับเหลือ ศูนย์จุดแปด นะฮะ โอ้ย ปลาเล็ก ฉันเหนื่อยใจกับปลาเล็ก มา มาดูว่า ศูนย์จุดแปด มันจะรอดไหม ดูครับทุ่นมีอาการนะฮะ แป๊บเดียวนะฮะ แต่อาการเป็นประการปลาเล็กนะครับไม่ใช่ปลาใหญ่ โอ้โห ดูมันกิน สุดๆ เฮ้ยตัวแรกได้มาแล้วตะเพียน ว่าแล้วไงล่ะ กินอย่างนี้ฮะ มาแล้วครับตัวแรก ตะเพียนนะครับไซส์ประมาณสองนิ้วนะ เก็บครับหมาน ปลาหมานเก็บเลย ไม่ปล่อยนะครับโอ้โหกว่าจะได้ตัวแต่ละตัวยากมากเลยครับ ห้ามปล่อย กินโหดมากนะครับปลา ไป ลองผสมเหยื่อใหม่ครับ พอดีผสมไปนิดนึงนะครับไม่ได้ผสมเยอะ ก็ลองเทสดูนะครับเหยื่อใช้ได้นะครับ ปลาเข้าดีเลยแหละ มา เนี่ยวิ่งทีนี้ก็สนุกทีทุ่น เอ้า <laughs> โอ้โห ลงไปตอกหายหมดเลย <laughs> อีคันกระตุกเลยนะครับ มาอีกตัวนะครับ โอ้โห ตัวนิ้วสองนิ้วอีกแล้ว ตายแล้วกู ตัวที่สองมาแล้วครับ เล็กกว่าตัวแรกเยอะเลยแหละ เก็บ เอาไปตัวประกันไว้ก่อน ไป มาครับลุ้นกันต่อ ใส่ต้องเซ็ตทุ่นใหม่แล้วนะมั้ง ผมทอยยังไงก็ทอยไม่ถึง เจอลมต้านหน่อยนี้ก็ทอยไม่ถึงแล้วนะครับ ระยะที่ต้องการ ดู ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้แรงหน่อย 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 มาอีกตัวแล้วครับตะเพียน เฮ้ย ตัวนี้ไซส์ดีขึ้น ไซส์เท่าตัวแรกครับตัวนี้ ไซส์ประมาณ สองสาม นิ้วนะ มา เก็บ ที่เสี่ยวเรือว่าจะมาถึงนี่เลย มาไม่ถึง โชคดีไป ขึ้นลงนิดหนึ่งนะ ตั้งขึ้นไม่สูงเกินนะผม หรือว่าทอยผิด อื้อหือ อื้อหือ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย หายตัวนะครับตะเพียน เข้าจัดเลย ไซส์ประมาณนี้หมดเลยนะครับ ตายแล้วกู ปลานิลไปไหนหมดวะเนี่ย มา พยายามจะทอยให้ไกลๆนะครับ มีปลาเล็กด้วย แต่ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ ระยะ คันก็เป็นคันแปดฟุตนะฮะ มันก็จะทอยได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ อื้อหือ ปวด ตัวแล้วตะเพียน โอ้ยให้ตายเถอะวะ ตายแต่ตะเพียน ถ้าทางวันนี้จะได้เหมาตะเพียนแล้วของเจ้า ปกตินี่แปดฟุตนี่ยังไงก็ได้นะครับสำหรับผม แต่น้ำมันลงขนาดนี้ต้องเล่นเก้าฟุตแล้วล่ะครับ ไม่งั้นทอยไม่ค่อยจะถึงนะครับผม ทำระยะไม่ค่อยได้ โดนโดนโดนอย่างเงี้ยโดน โอ้โห ศูนย์จุดแปด โอเคครับมาอีกตัวแล้วตะเพียน ไซส์ มินิมอลอีกแล้วนะครับ ไซส์ประมาณนี้หมดเลย ขอไซส์ใหญ่ๆหน่อยสิแม่อยากจะไซส์สองนิ้ว ไม่อยากได้เลยไอ้สองนิ้วเนี่ย กระจายเดียวปลานิลมาด้วยนะอยากได้ปลานิลเลยเนี่ย เบื่อตะเพียนจะแย่แล้วนะครับกินตะเพียนจนหน้าจะเป็นตะเพียนแล้วผมเนี่ย ดูครับทุ่นโอ้โห โอ้ย ให้ตายด้วยวะ ผมว่าวัดจนปวดแขนแน่แล้วเนี่ย มาครับ สงครามยังไม่จบ ยังต้องทนต่อนะครับ อืม โอ้ดูครับมันเล่น ตายไปตัวแล้วครับ ลงไปเอาทุกไม้นะครับแต่วัดไม่ค่อยจะโดน มันก็จะเป็นไซส์นี้ทั้งหมดเลยนะฮะสองนิ้วเลยฮะ ไม่ได้มีแบบไซส์ใหญ่เลย สามนิ้วได้มาสองตัวเองมั้งครับนอกนั้นก็สองนิ้วหมดเลยเนี่ยผม น้ำมันตื้นด้วยนะครับปลาน่าจะเป็นปลาไซส์เล็กแหละที่เข้ามากิน น้ำมันประมาณสักหกสิบเซนเอง มันก็เลยจะมีแต่ปลาไซส์เล็กๆนะครับเข้ามา เนี่ยทอยไกลขนาดนี้แต่น้ำลึกแค่หกสิบเซนเอง ไม่ได้ลึกเลยนะน้ำตื้นนะ ลงไปขยโยกทุ่นทุ่นถอน <laughs> ไม่อยากจะวัดเลยเว้ย วัด เฮ้ยตัวนี้มีไซส์หน่อยดีมาก ดีมากดีมาก ตัวนี้ได้เรื่องอยู่อุปนินมาแล้ว ได้มาแล้วครับปลานิลว้าว ไซส์โอเคอยู่นะครับสามนิ้วได้เรื่องอยู่แหละ อุ้ยนั่งลุ้นต้องนานกว่าจะได้สักตัวปลานิล จริงๆหมายนี้ปลานิลมันเยอะนะครับ นี่ครับไซส์ประมาณนี้ สามนิ้วนะ โอ้ย ใจเย็นใจเย็นนะ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้ครับไซส์ประมาณนี้ฮะได้มาแล้วตัวแรกปลานิล ไป อ้าวไม่ลงอีก มาครับ ไม่เชื่อหรอกว่า ว่าจะมีแต่ปลาเล็ก ไม่เชื่อไม่เชื่อ แน่จริงปลาใหญ่มากินสิ แน่จริงกินสิปลาใหญ่อะ เออเงียบเงียบเงียบโอ้โห ดูมันกินโอ้โหโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุด โอ้ยมาอีกตัวแล้วครับ วิ่งโฉบฟุบทุ่นหายปั๊บเลยฮะ โหดจัด โอ้ย ห่ามงเอ้ย ถอยเบี้ยวเลย อะไรครับเบี้ยวก็เบี้ยว อุ้ย อุ้ย ไอ้พวกนี้ โอ้ อะไรมันจะโหดร้ายกับกูขนาดนี้ มาอีกตัวแล้วครับ โอ้ ดูนะไซส์นี้หมดเลยเวรกรรม มาครับ อือฮึ อ่ะโหแป๊บหนึ่ง <laughs> เออวัดกันได้วะ <laughs> โอ้ ให้ตายเถอะว่า เดี๋ยวครับมาต่อ ตามหาต่อนะครับ นี่ครับมันกินแบบจนผมหลอนหมดแล้วนะว่าจะต้องวัดจังหวะไหนเนี่ยมันวัดไม่โดนไม่ค่อยถูกครับต้องให้ขาดแบบสุดๆจริงๆฮะถึงจะวัดโดน อาการแบบถอนนิดนึงอะไรนิดนึงนี่วัดไม่ค่อยจะติดนะ ถอนนิดนึงตอกกระจึกกระจึกเนี่ยครับชิงวัดวัดไม่ค่อยโดนนะฮะ ต้องให้ถอนสุดหรือว่าลากทุ่นจมไปเลยนะถึงจะวัดถูกนะฮะ ว่าปลามันตัวเล็กมากเนี่ย ได้มาอีกตัวแล้วครับตะเพียน <laughs> ไซส์นี้หมดเลยนะฮะทั้งแก๊งเลยเนี่ยผม ถ้าทางจะ ฝูงมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ทั้งฝูงเลย อากาศมันมืดแล้วครับ ดูทางซ้ายทางขวานี่มีเมฆมานะฮะไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวอาจจะนั่งตกสักพักนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว นี่ก็ถือว่าได้ปลาพอสมควรแล้วนะครับ ถึงแม้จะตัวเล็กก็เถอะ ยืนทอยยืนทอย ฮึด นั่งทอยไม่ทอยไม่ถึง ไม่รู้ว่าเป็นที่ลอกตัวเล็กนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทำให้เหมือนทอยไม่ค่อยจะออก เป็นลอกราคาถูกนะครับเบอร์พันของผมเนี่ยลอกจีน <laughs> ใช้ของแบรนด์อะไรนะครับตัวนี้ ซื้อมาใช้เล่นๆนะครับคำๆเบอร์พัน มาสักทีที่ปลาใหญ่ สักไซส์โลเขาเนี่ยมา อยากดูหน่อยว่าไซส์โลเป็นไง สวะ ลอยมาทุกที่ทุกเวลาเลยนะ โอ้ ดูมันกินสิ มาอีกตัวนะครับเปียโต้ตัวนี้ไซส์ดีขึ้นมานิดนึงอ่ะ มันกินแบบ มาครับ กินน่ากลัวจังเลย มาครับ ขอสักตัวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ ได้ยากได้เย็นเหลือเกินปลา ปลามันเล็กเกินวัดไม่ค่อยจะโดน อ่านทุ่นไม่ขาดเนี่ยผมงงเลย อือหือเนี่ยครับมัน <laughs> โอ้โห มาตายแล้ว <laughs> มาแล้วตัวสุดท้ายตะเพียนเหมือนเดิม มาแล้วครับตะเพียน มันต้อง โอเคเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านนะครับ นี่พอแล้ว สนุกสนานพอแล้วนะครับ นะครับมาดูผลงานวันนี้ดีกว่านะครับใช้เวลาตกไปประมาณสัก สามชั่วโมงครับ ก็จะได้ตะเพียนมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับแล้วก็มีปลานิลไซส์ประมาณสามนิ้วนะครับหลุดมาตัวหนึ่ง ที่จริงมัน กินเกือบทุกไม้นะครับ แต่วัดไม่ค่อยจะโดนครับเพราะปลาจะเป็นปลาไซส์ประมาณนี้ครับสองนิ้ว หมดเลย <laughs> วัดยังไงก็วัดไม่ค่อยจะโดนนะนอกจากมันกินจริงๆจังๆติดตาเบ็ดจริงๆถึงจะวัดโดนนะครับนอกนั้นนี่วัดว่าวเยอะเลยนะฮะวันนี้ วัดหลายสิบทีเลยครับวันนี้ <laughs> โอเคฮะ ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับกับข้าวมื้อนึง น่าจะทอดกรอบอย่างเดียวแหละไซส์นี้ ก็ ผลงานก็ตามที่เห็นเลยนะครับว่าจะเป็นปลาตะเพียน ไซส์สักสองนิ้วสามนิ้วครับสิบกว่าตัวแล้วก็เป็นปลานิลครับไซส์ประมาณสี่นิ้วเนี่ยตัวหนึ่ง อ่า ที่จริงมันกินเกือบทุกไม้นะครับ แต่ว่าวัดไม่ค่อยจะโดนนะครับวันนี้ผมวัดจนปวดแขนแต่วัดปลาได้แค่นี้เองจริงๆโดนปลาเล็กเล่นซะเยอะเลยนะ สำหรับใครที่มาตกหน้าดินนะครับก็เห็นเขาว่าปลาไม่ค่อยกินนะครับกินไม่ค่อยดี ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นว่าเป็นที่สภาพอากาศด้วยหรือเปล่าและเมื่อเช้าผมเห็นพวกเรือมายกยอด้วยนะครับ ปลามันน่าจะตื่นและไปหมดแล้ว แต่สำหรับริมริมตลิ่งนะครับที่ตกสปิ๋วเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับว่ายอคงไม่มายกแถวนี้ปลาเล็กๆปลาอะไรเนี่ยเลยหลบแถวนี้เยอะ แล้วก็หมายที่ผมเลือกด้วยนะครับหมายอย่างเงี้ยปลาเล็ก ปลาอะไรพวกนี้มันจะเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามีกอผักตบมีผักบุ้งมีอะไรพวกเนี้ยปลาเข้ามาหลบกันอยู่นะฮะ ก็เลยพอจะมีตัวให้เล่นอยู่นะครับ อ่า เห็นฟองปลาขึ้นแล้วอยากตกต่อเลย <laughs> โอเคกลับบ้านดีกว่า โอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ